หลายๆคนถามว่า Everest นะครับเวลาเลี้ยวสุดนะครับมันดังอะไรแคกแอ๊กแอ๊ก นี่ เมื่อกี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะว่าเลี้ยวขึ้นแล้วมันดังแอ๊กนะฮะว่ามันเกิดจากอะไรมาดูครับอันนี้คือดุมล้อนี่คือปีกนกนะครับตัวกันเลยคือหมุดกลมๆตัวนี้นะครับจะเป็นแท่งตันๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งดุมล้อที่เป็นจานเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับเป็นตัวแอ่งรับนะครับจุดที่โดนเนี่ยคือจะเห็นอยู่นะครับคือจุดนี้นะฮะ นี่คือจุดที่โดนนะครับนี่คือปลายที่กันเลยผมจะลองหมุนนะครับหมุนล้อให้ดูว่ามันทำงานยังไงจีลองหมุนล้อให้หน่อย อันนี้คือเราเลี้ยวซ้ายสุด อันนี้คือสุดสุดย่าง สุดย่างเอาให้สุดเลยนะดึงให้สุดเลย อันนี้คือสุดแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีกันเลยเหมือนกันนะครับ นี่คือกันเลยกันเลยจะมี2ตำแหน่งครับมีซ้ายและขวาแล้วก็มีทั้งหน้าแล้วก็หลังด้านหลังก็มีด้วย ด้านหลังก็จะอยู่จุดนี้นี่ด้านหลังมีทั้งซ้ายและขวานะครับด้านหลังแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นที่ตัวด้านหน้านะครับตัวกันเลยเนี่ยครับมันมีไว้ทำอะไรใช่ไหมก็คือหลักๆครับช่วย save ตัว rack พวงมาลัย rack พวงมาลัยคืออันนี้ rack พวงมาลัยตัวนี้ครับคือตัวคันชักคันส่งเนี่ยครับคือภาษาชาวบ้านก็เรียกคันชักคันส่งศัพท์เทคนิคก็คือ rack พวงมาลัยครับ rack ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ ดันล้อเลี้ยวซ้ายไปขวานะครับตัวนี้มีความเปราะบางมากกว่าตัวกันเลยเพราะว่าตัวเสื้อของเจ้าตัว rack เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวอลูมิเนียมเนี่ยถามว่ามันแข็งแรงไหมมันแข็งแรงอยู่แล้วล่ะแต่รถที่เป็น PPV แบบนี้นะครับเราซื้อรถที่เป็นออฟโรดเนาะขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้อย่างสไตล์ผมที่ไปลุยป่าลุยเขาถนนที่มันทุรกันดารอย่างที่ผมไปเวลาเลี้ยวสุด
โคตรชันเลยนะผม ไปเลยพี่ดนส่ง เฮ้ย ไม่พอ
ติดลมแล้วจังหวะสไลด์ลื่นล้อเลี้ยวพับ
เบาเบา
เจ้าตัวกันเลยเนี่ยจะทำหน้าที่ save ไม่ให้ rack เนี่ยมันถูกกระแทกจนแรงเกินไป rack แตก rack คดอะไรประมาณนี้ตัวกันเลยเนี่ยจึงต้องเกิดขึ้นมาและทำให้เกิดเสียงอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับรถ standard เป็นไหมมันก็เป็นครับแต่จะเป็นน้อยกว่ารถโหลดอันนี้รถผมเป็นรถที่โหลด2นิ้วครึ่งเนาะ องศาของตัวโหลดเนี่ยมันก็จะมากกันเลยเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในองศาที่ต่ำกว่าตำแหน่งที่ต่ำกว่าหมายถึงว่าเวลาเลี้ยวมาแล้วมันจะอยู่ที่ปลายเสี้ยวพระจันทร์ตรงนี้นะครับก็คือจะเห็นรอยตำแหน่งตรงนี้ เรารู้แล้วอันนี้คืออยู่ตรงปลายนะครับคือล้อตรง เต็นขึ้นลิฟต์หน่อย ขึ้นลิฟต์ให้อยู่ในตำแหน่งของเหมือนรถที่แบบว่า อยู่ในรถ standard นะครับตัวนี้มันก็จะยืดขึ้นไปปื๊ด อีกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก โอเคอ่ะเลี้ยวจีเลี้ยว ซ้ายขวาอ่ะนั่นแหละเลี้ยวหน่อย พอเราขึ้นไปอยู่ใน standard มันก็อยู่ตรงกลางถามว่ามันชนไหมมันก็ชนเหมือนกันครับแต่มันจะดังน้อยกว่าเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงวงเดือนตรงนี้นะครับอยู่ตรงปลายวงเดือนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเหมือนเราอยู่ในรถที่เป็น standard ระยะซุ้มเนี่ยห่างเห็นไหมอยู่ในตำแหน่ง standard เรามาดูอีกทีนึง เราดูข้างซ้ายบ้างจีเลี้ยวขวา อันนี้ก็อยู่ในช่องกลาง ก็อยู่ในตำแหน่งปกติ ตอนรถลงปุ๊บปีกนกขยับนะครับองศากันเลยนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ตรงปลายจีลองเลี้ยวอีกทีนึงจะซ้ายอีกทีนึง เห็นไหมพอเข้าใจเนาะอยู่ตรงปลายคือล้อตรง โอเคพอดับเครื่องเลยวิธีการแก้นะครับหลักๆเลยก็คือผมจะแนะนำลูกค้าที่ผมทำไปเนาะปาดตรงนี้นิดนึงหมุดกันเลยตัวนี้นะครับเป็นเหล็กตันๆเนาะแล้วผมจะปาดให้องศาเนี่ยมันเอียงเพื่อให้รับกับตรงนี้นะครับคือถ้าเข้าใจง่ายๆครับหัวมันกลมที่องศามันไม่รับกันนะครับพอมันไม่รับกันปุ๊บ มันทำให้เกิดเสียงได้มากกว่า พอเข้าใจเนาะถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งไม่โหลดเนี่ยมันก็จะดังน้อยกว่าแต่พอเราโหลดมาปุ๊บองศามันเอียงตรงปลายของเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยมารับเดือยกันเลยเนี่ยเหมือนหน้าสัมผัสมันเนี่ยไม่ลื่นผมก็เลยใช้วิธีโดยการปาดเอาหินเจียนะครับปาดตรงนี้นิดนึงให้หน้าสัมผัสตรงนี้มันเข้ากับตัวปลายวงเดือยตรงนี้นะครับก็จะช่วยลดเสียงไปได้เยอะมากนะครับส่วนถ้าใครบอกว่าเอ้ยแบบฉันไม่อยากไปเจียหรือไม่อยากไปปาดครับใส่จระบีครับช่วยได้ครับเดิมๆออกจากศูนย์มาโรงงานก็จระบีทาอยู่แล้วนะครับเวลาค้าถามว่าเอ้ยเอาแล้วทาไปแล้วมันก็ต้องอยู่เลยยาวๆเปล่าครับจระบีครับมันมีหมดอายุมีแห้งแล้วมันอยู่ในที่ต่ำนะครับเวลาเราวิ่งเจอน้ำเจอฝนต่างๆมันก็ชะล้างไปด้วยในตัวเนาะก็แนะนำว่าอาจจะต้องทาสักทุกๆ10,000 โลถ่ายน้ำมันเครื่องก็บอกว่าช่างทาหน่อยถ้าไม่อยากทาก็แนะนำเจียแบบที่ผมบอกนะปาดหัวหมุดนิดนึงอย่างรถผมเนี่ยปาดไปก็แทบไม่ดังเลยแต่เมื่อกี้ที่ไปรีวิวให้ทุกคนได้ยินเนี่ยคือผมใช้วิธีคือเช็ดให้แห้งเลยเช็ดแบบเอาโซเนกล้างอะไรให้แห้งเลยนะครับพอแห้งปุ๊บ แล้วก็ลองไปขึ้นมันก็จะดังแอ๊กอย่างที่เห็น สำหรับใครที่แบบเฮ้ยไม่อยากโหลดเลยโหลดแล้วต้องเจอปัญหานี้อันนี้ก็พิจารณาเอาครับมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นมันเป็นแค่ตัวกันเลยเวลาเราเลี้ยวสุดแล้วมันดังแอ๊กนะครับถ้าไม่ทาจระบีไม่ปาดเลยทำยังไงได้ไม่ยากครับเปลี่ยนวิธีการขับครับเวลาเลี้ยวสุดก็ไม่ต้องไปโหนสุดครับผ่อนแรงนิดนึงมันก็จะไม่ดังครับช่วยได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวสุดแล้วเราเอามือนะครับดึงช่วยเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าฉันจะยูเทิร์นแล้วฉันกลัวมันไม่พ้นแบบดึงสุดเลยเงี้ยยังไงดังแน่นอนเพราะว่าตัวกันเลยมันจะเบียดกับตัวเหล็กอยู่ตลอดเวลาแล้วจังหวะที่ถามว่าเราลงเนินนะครับแล้วระยะที่มันช่วงจ้ำทำให้รถขยับตัวปลายเดือยกับตัว เสี้ยวพระจันทร์ที่องศาที่รับอ่ะมันขยับได้มันก็เหมือนเหล็กที่เบียดกันแล้วหน้าสัมผัสมันไม่ลื่นมันก็ดังแอ๊กอย่างที่เห็นเนาะนะ EP นี้ที่หลายๆเขาถามว่าเลี้ยวแล้วสุดแล้วเสียงดังแก้ยังไงหรือมันดังเพราะอะไรแล้วน่ากังวลไหมก็สำหรับ EP นี้ทำให้ทุกคนเข้าใจเนาะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยครับลองคอมเมนต์มาดูครับว่ารถตัวเองเป็นปัญหาอะไรหรืออยากให้เราทำคลิปแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ